สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 41 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกโจหยวนก็กำลังเดินทางเข้าสู่ดินแดนธาราทมิฬเลยนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 41 เข้าสู่ธาราทมิฬ ธาราทมิฬ ดินแดนที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยโอกาส ในยุคโบราณ มีกลุ่มที่มีอำนาจมากมายอยู่ในธาราทมิฬ แต่ละกลุ่มแข็งแกร่งกว่าอาณาจักรที่อยู่ติดกับธาราทมิฬในปัจจุบัน แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบ กลุ่มต่างๆในธาราทมิฬจึงได้หายไปทีละกลุ่มทำให้สัตว์อสูรหยวนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ ทำให้ที่นี่กลายเป็นแดนสวรรค์ของสัตว์อสูรหยวนในปัจจุบัน แม้ว่ากลุ่มโบราณเหล่านี้จะหายไปแล้ว แต่ก็มีบางสิ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นทำให้ปรมาจารย์หยวนนับไม่ถ้วนต้องรีบวิ่งเข้าหากันอย่างบ้าคลั่ง ภายในธาราทมิฬนั้น ถ้าได้เป็นผู้โชคดี พวกเขาก็อาจจะสามารถบินสู่ขึ้นท้องฟ้าภายในก้าวเดียว เมื่อเวลาได้ผ่านไป มีปรมาจารย์หยวนมากขึ้นเรื่อยๆ แห่มายังสถานที่แห่งนี้ เสี่ยงอันตรายนานับประการเพื่อมองหาโอกาส หวังว่าจะได้รับพรแห่งโชคชะตา แต่สุดท้ายผู้ที่โชคดีก็มีจำนวนน้อยมาก คนส่วนใหญ่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกองกระดูกที่ฝังอยู่ใต้ดินแดนที่วุ่นวายแห่งนี้แทน ธาราทมิฬเป็นดินแดนสถานที่ที่วุ่นวาย มีการฆ่าฟันกันทุกวัน เป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งล่าผู้ที่อ่อนแอ แต่กลุ่มของโจหยวนไม่ใช่กลุ่มที่อ่อนแออย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นพวกเขาจึงดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากมาย ทุกที่ที่พวกเขาผ่านในธาราทมิฬ มีกลุ่มต่างๆมากมายที่มีขนาดแตกต่างกันในดินแดนแห่งนี้ โดยแต่ละกลุ่มมีอาณาเขตปกครองเป็นของตนเอง การมาเยือนของกลุ่มของโจหยวนทำให้กลุ่มอื่นๆที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ท้ายที่สุดแล้วในธาราทมิฬรู้ดีว่าก็มีเพียงสองฝ่ายที่มีความแค้นเคืองกันเสมอมา ฝ่ายหนึ่งก็คือราชาพิษดำผู้ฉาวโฉ่ และอีกฝ่ายก็คือทางฝ่ายแม่ทัพเว่ยชางหลางแห่งมณฑลชางหลาน กลุ่มของโจหยวนอาจมีจำนวนน้อย แต่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นชนชั้นสูง ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสภาวะเบิกเนตรอยู่ด้วยอีกด้วย นั่นคือเว่ยชางหลาง การจัดกลุ่มนี้เพียงพอที่จะกวาดล้างกลุ่มใดๆได้อย่างง่ายดาย แต่ก็ยกเว้นเพียงกลุ่มของพิษทมิฬ เมื่อเห็นกลุ่มของโจหยวน กลุ่มต่างๆในธาราทมิฬก็ตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก กลัวว่ากลุ่มนี้ จะเข้ามาโจมตีกลุ่มของพวกเขา แต่เห็นได้ชัดว่ากลุ่มของโจหยวนไม่ได้สนใจกลุ่มเล็กๆเหล่านี้เลย ตราบใดที่พวกเขาไม่เข้ามาขัดขวาง สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินต่อไปในหลายวัน ขณะที่โจหยวนและคนอื่นๆค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้จุดหมายเข้าไปทุกที ณ เมืองคุกปีศาจเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับซากปรักหักพังที่สุด เจ้าเมืองเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงในระดับสภาวะเส้นทางสวรรค์ และมีชื่อเสียงพอสมควรในธาราทมิฬ แม้ว่าโดยปกติแล้วเมืองคุกปีศาจจะเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ แต่หลังจากข่าวคราวเกี่ยวกับซากปรักหักพังได้แพร่กระจายออกไป เมืองนี้ก็กลายเป็นจุดพักพิงของกลุ่มต่างๆมากมายที่เข้ามาค้นหาสมบัติทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีผู้คนนับไม่ถ้วนเดินทางไปยังซากปรักหักพังทุกวัน แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปในส่วนลึก เนื่องจากมีหุ่นเชิดประหลาดอยู่ ซึ่งเป็นปัญหายุ่งยากมากหากถูกโจมตี ไม่มีทหารรักษาเมืองคนใดกล้าที่จะหยุดกลุ่มของโจหยวน เว่ยช้างหลางและคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาเข้าสู่เมืองคุกปีศาจ ในเมืองคุกปีศาจ โจหยวนและพรรคพวกได้จองห้องพักทั้งหลัง และจัดการเรื่องห้องพักให้กับกลุ่มคน หลังจากได้ที่พักแล้ว เว่ยช้างหลางก็เข้าพบโจหยวนและเสนอแนะว่า องค์ชาย นี่คือเมืองที่ใกล้ที่สุดกับซากปรักหักพังของสำนักหุ่นเชิดสงคราม และมีคนจำนวนไม่น้อย เดินทางไปที่ซากปรักหักพังมาก่อนแล้ว ข้าว่า เราควรจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับซากปรักหักพังที่นี่จากกลุ่มคนเหล่านั้น เมืองคุกปีศาจนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับเมืองต้าโจหรือมณฑลชางหลาง ภายในเมืองบนท้องถนนก็จะเห็นกลุ่มคนสองกลุ่มปะทะกันอยู่เนืองๆ โดยบางกลุ่มนั้นก็จะถูกโจมตีด้วยอาวุธอันร้ายแรง ส่งผลให้มีศพที่ยังอุ่นๆนอนอยู่กลางถนนเกลื่อน ทำให้เมืองเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความโหดร้าย โจหยวนและกลุ่มของพวกเขาต่างถูกผู้คนมากมายจับตามองขณะเดินในเมือง แน่นอนว่าสายตาพวกเขาเหล่านั้น ส่วนใหญ่มองไปที่เยาเยาซูโหย่วเว่ยและเว่ยชิงชิง ความงดงามในระดับนี้เห็นได้ชัดว่าหาได้ยากมากในสถานที่แห่งนี้ แต่ผู้ที่สามารถรอดชีวิตมาได้จนถึงตอนนี้ในธาราทมิฬ อย่างน้อยก็ต้องมีสายตาที่เฉียบแหลมในระดับหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าที่จะก้าวออกมาแม้ว่าสายตานั้นจะเต็มไปด้วยความต้องการต่างๆนานา ยังคงทำได้เพียงจับจ้องไปที่เด็กสาวทั้ง3คน หลังจากเลี้ยวไปมา โจหยวนและคนอื่นๆก็มาถึงถนนที่ค่อนข้างสะอาดตา ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยผู้คนคึกคักและน่าตื่นเต้นกว่าที่อื่นๆ ร้านค้าต่างๆเต็มไปหมดทั้งถนน สินค้าที่จัดแสดงไว้นั้นก็สะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง เล่เข้ามาเล่เข้ามา มาดูกันก่อน เรามีสินค้าที่เพิ่งมาจากซากปรักหักพัง สมบัติมากมายอยู่ที่นี่แล้ว อย่าได้พลาดเชียว โจหยวนและพวกเดินตามเสียงตะโกนนั้นไป มาถึงร้านค้าที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีสิ่งของต่างๆมากมายอยู่ในสภาพทรุดโทรมวางอยู่ สิ่งของทุกชิ้นส่งกลิ่นอายโบราณราวกับว่าเพิ่งถูกขุดขึ้นมา ทุกคนดูนี่เซ่นี่คืออาวุธหยวนที่เราค้นพบจากสำนักขุนเชิดสงคราม มันน่าจะเคยเป็นอาวุธหยวนระดับดำทมิฬมาก่อน และเราขอเสนอขายในราคาพิเศษ เพียงแค่ 1,900 ผลึกหยวนเท่านั้น มีคนตะโกนออกมาจากภายในร้าน โจหยวนหันไปเห็นหอกทองแดงอยู่ในมือของชายผู้นั้น สภาพของมันได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และมันส่งคลื่นพลังหยวนอันเลือนลางออกมา อาวุธหยวนระดับดำทมิฬอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถเทียบได้กับอาวุธหยวนระดับกลางธรรมดาด้วยซ้ำหากเป็นอาวุธหยวนระดับดำทมิฬแล้วล่ะก็ จะต้องมีราคาอย่างน้อย 10,000 ผลึกหยวน ไม่ใช่ 1,900 เท่านั้น สิ่งของที่ชำรุดหลายชิ้นปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละชิ้นน่าจะได้มาจากซากปรักหักพังของสำนักขุนเชิดสงคราม แต่ไม่มีอะไรน่าดึงดูด ด้วยความรู้ทางจิตวิญญาณของโจหยวน เขาสัมผัสได้ว่าสิ่งของเหล่านี้ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนมันไม่มีค่าอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน โจหยวนตั้งใจจะออกจากที่นั้นไปพร้อมๆกับทุกคน ขณะที่เขาหันตัวกลับ จู่ๆเยาๆก็ดึงตัวเขาเอาไว้คางสีขาวราวกับหิมะของนาง ขยักชี้ไปทางหนึ่ง ซื้อของที่มุมซ้ายล่าง โจหยวนตกตะลึง เขามองไปรอบๆ พบเพียงวัตถุที่คล้ายกับแผ่นหยกสีดำ พื้นผิวของแผ่นหยกมีรอยด่าง และมีรอยแตกร้าวหลายแห่ง แทบมองไม่เห็นลวดลายเลย โจหยวนรู้สึกสับสนเล็กน้อย เพราะเขาสัมผัสได้ว่าไม่มีแม้แต่ร่องรอยของพลังหยวนจากแผ่นหยกสีดำนั้นเลย นั่นมันอะไรเหรอ เขาถามด้วยเสียงต่ำ เยาเยายิ้มจางขณะที่กล่าวว่า แผ่นหยกนั้นไม่มีค่าอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีอักขระหยวนที่ไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้น มุมปากโจหยวนกระตุกขึ้นชั่วขณะ โจหยวนก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออีก แต่ชี้ไปที่แผ่นหยกและถามไปตรงๆว่า พ่อค้า นี่เท่าไหร่ ริมฝีปากพ่อค้าขยับขึ้นเล็กน้อย เพียงแค่มองก็รู้แล้วว่านี่คือชายที่ฉลาดแกมโกง แม้ว่าเขาไม่รู้เช่นกันว่าแผ่นหยกสีดำนี้ทำอะไรได้ แต่เมื่อเขาเห็นโจหยวนถามราคา ดวงตาของเขาดูเหมือนจะหมุนไปมาด้วยความคิดขณะอ้าปาก ตั้งใจจะโกงราคาในทันที พ่อค้า เจ้าแน่ใจแล้วเหรอ ว่าจะทำในสิ่งที่เจ้ากำลังจะพูดออกมานะ ลองถามคนข้างหลังข้าก่อนหรือยัง เสียงเฉยเมยดังขึ้นจากริมฝีปากของโจหยวน ชายคนนั้นปิดปากในทันที เขาได้เห็นเว่ยชางหลางหันมาที่เขาด้วยท่าทางเฉยเมย แรงกดดันจากผู้เชี่ยวชาญระดับสภาวะเบิกเนตรทำให้ชายคนนั้นเข้าใจว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่สามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ ฮ่าฮ่า คนที่นำมาฝากข้าขายนะขอแค่ 2,000 ผลึกหยวนเท่านั้นละพ่อค้ากล่าวด้วยใบหน้าอันบิดเบี้ยว โจหยวนพยักหน้าไม่ต้องการจะเสียเวลาต่อไปอีก ตกลง ข้าเอาเป็นผลึกหยวน 2,000 ชิ้นละกัน ด้วยการโบกมือของเขาลู่เทียซานหยิบผลึกหยวนออกมาและเตรียมจะยื่นให้กับพ่อค้า เดี๋ยวก่อน ข้าเสนอให้ 3,000 สำหรับของสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามจู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะขึ้นมา ดวงตาโจหยวนหลี่ลงขณะที่เขาหันไปมอง เขาเห็นฝูงชนแยกออกปรากฏกลุ่มคน โดยมีร่างที่คุ้นเคยปรากฏอยู่ในดวงตาของโจหยวน ฉีฮาวเหรอ แววตาเย็นชาฉายผ่านดวงตาของโจหยวนในทันทีเมื่อเขาเห็นร่างนี้ นึกไม่ถึงเลยว่าฉีฮาวจะมาซ่อนตัวอยู่ในธาราทมิฬ ฉีฮาวยิ้มให้โจหยวน ก่อนจะชี้ไปที่แผ่นหยกสีดำและพูดอย่างเกลียดขานว่า ข้าให้ 3,000 เหรียญ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของฉีฮาวทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาในทันที ด้านหลังโจหยวน พลังหยวนพุ่งพล่านออกมาจากลู่เทียซานในทันที เว่ยชางหลางขมวดคิ้วเล็กน้อย จ้องมองไปที่ฉีฮาวและกล่าวเบาๆ ฉีฮาว จวนฉีไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นการดีสำหรับเจ้า เจ้าควรจะกลับไป ฮะ ข้ากลัวว่าคำกล่าวจากแม่ทัพเว่ยคงไม่เพียงพอที่จะขัดขวางจวนฉีได้ ฉีฮาวหัวเราะ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ก่อนหน้านี้เขาเคยสุภาพกับเว่ยชางหลางเพราะจวนฉีต้องการดึงแม่ทัพเว่ยมาอยู่ฝ่ายเขา เนื่องจากเว่ยชางหลางเลือกที่จะช่วยโจหยวนไปแล้ว ฉีฮาวจึงไม่จำเป็นต้องไว้หน้าอีกต่อไป งั้นเหรอ ดวงตาเว่ยชางหลางเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย รู้สึกถึงแรงกดดันอันน่าประหลาดแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขา มุ่งตรงไปที่ฉีฮาวในทันที เมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันจากผู้เชี่ยวชาญในระดับสภาวะเบิกเนตร ร่างกายของฉีฮาวก็แข็งทื่อ แม้แม้แม้ เว่ยชางหลาน เจ้ายังคงหงุดหงิดง่ายเหมือนเคย แต่แล้วเสียงแหบพร่าก็ดังขึ้น ร่างที่สวมชุดคลุมสีดำเดินออกมาจากด้านหลังฉีฮาวอย่างช้าๆ ขณะที่พลังหยวนสีดำพุ่งขึ้นมาปิดกั้นสลายแรงกดดันของเว่ยชางหลาง ที่ได้แผ่ขยายออกไปจนหมดสิ้น เอ๊ะนั่นมัน ราชาพิษดำนี่ การปรากฏตัวของชายในชุดคลุมสีดำทำให้ผู้คนรอบข้างส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวในทันที ฝูงชนพากันถอยหนี ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เห็นได้ชัดว่าราชาพิษดำในธาราทมิฬนั้นมีชื่อเสียงฉาวโฉมากเพียงใด ราชาพิษดำ ในตอนแรก เว่ยชางหลางตกตะลึงกับการปรากฏตัวของชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำ แต่สีหน้าของเขากลับมืดมนลงอย่างรวดเร็ว เจตนาสังหารอันแรงกล้าพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาทำให้พลังหยวนที่อยู่โดยรอบก่อตัวขึ้น โอ้โอ เว่ยชางหลาง เจ้าจะประลองกับข้าที่นี่หรือไง เจ้าลืมความทุกข์ทรมานที่ข้าเคยมอบให้เมื่อครั้งนั้นไปแล้วใช่หรือไม่ ราชาพิษดำหัวเราะอย่างชั่วร้าย พลังสีดำรอบตัวเขาปั่นป่วนส่งกลิ่นเหม็นอันน่ากลัวแพร่กระจายไปทั่ว สายตาทั้งสองปะทะกัน ความเกลียดชังและรังสีสังหารฆ่าฟันปะทุอยู่ภายใน ท่านทั้งสอง เมืองเล็กๆแห่งนี้ของข้าไม่อาจอยู่รอดได้แน่หากพวกท่านปะทะกัน และหากพวกท่านบาดเจ็บก็อาจจะทำให้มือที่สามฉกฉวยโอกาสไป ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นกระทันหันร่างล่างดึงเหาะเหินขึ้นมาจากที่ไกลหยุดลงบริเวณนั้นนั่นก็คือเจ้าเมืองแห่งเมืองคุกปีศาจบุคคลที่มีความแข็งแกร่งในระดับสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงเช่นเดียวกับคนอื่นๆเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปแทรกแซงโดยตรงในการปะทะกันของผู้เชี่ยวชาญระดับสภาวะเบิกเนตรโชคดีที่ไหวพริบของเขาในการใช้คำกล่าวทำให้ดวงตาของเว่ยชางหลางและราชาพิษดำเป็นประกายรัศมีอันน่าประหลาดใจพวกเขาค่อยๆสงบลง ไม่มีฝ่ายใดแข็งแกร่งกว่าอีกฝ่ายหากต้องปะทะกันและได้รับบาดเจ็บก็จะกลายเป็นโอกาสให้ฝ่ายอื่นๆแทนเว่ยชางหลางกล่าวอย่างเย็นชา ถ้าข้าเห็นเจ้าอยู่ในซากปรักหักพัง ข้าจะฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน แม้ ดูเหมือนว่าคราวนี้เจ้าจะออกจากธาราทมิฬไม่ได้เสียแล้วล่ะราชาพิษดำกล่าวตอบคำต่อคำหลังจากเห็นทั้งสองคนถอยกลับไปสายตาของโจหยวนก็หันไปที่ผู้ขายของในร้านซึ่งขณะนี้มีสีหน้าทุกข์ระทมอยู่บนใบหน้าทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมประนีประนอมเขานั้นไม่กล้าที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นขุ่นเคือง 5,000 ผลึกหยวนโจหยวนไม่เสียเวลาอีกต่อไปเสนอข้อเสนออย่างตรงไปตรงมา 6,000 ชี้ห่าวตอบในทันทีแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าแผ่นหยกสีดำมีประโยชน์อะไรแต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างเพื่อขัดขวางโจหยวน 10,000 น้ำเสียงของโจหยวนยังคงไร้อารมณ์ดวงตาของฉีห่าวเป็นประกาย 15,000 20,000 ความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยรอบทุกคนแอบเลียริมฝีปากไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งของที่ดูไร้ค่าเช่นนี้จะทำให้เกิดสงครามการประมูลที่บ้าคลั่งได้แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นโจหยวนไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้เพราะศักดิ์ศรีของเขา ฉีห่าวก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันเขาจ้องไปที่แผ่นหยกสีดำเป็นเวลานานแต่ก็ไม่สามารถค้นพบอะไรได้เลยแม้แต่พลังหยวนที่เล็กที่สุดก็ไม่สามารถตรวจจับได้จากแผ่นหยกสีดำนี้ดังนั้นเขาจึงได้แต่หัวเราะและกล่าวว่า องค์ชายเป็นผู้มีน้ำใจมาก ดังสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่าสุภาพบุรุษไม่ควรรับสิ่งที่ผู้อื่นหมายปอง ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับท่านก็แล้วกัน มีร่องรอยของการเยาะเย้ยบนริมฝีปากของเขาขณะที่เขากล่าวราคาเดิมของผลึกหยวน 2,000 ชิ้นถูกปรับขึ้นให้เป็น 20,000 โดยเขาซึ่งนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้โจหยวนพ่ายแพ้ในครั้งนี้ดังนั้นความหงุดหงิดที่เก็บกดไว้ในหัวใจของฉีห่าวจากเหตุการณ์ในก่อนหน้าก็ได้รับการระบายออกมาในที่สุดผู้คนรอบข้างต่างมองโจหยวนราวกับว่าเขาเป็นคนโง่เงินจำนวนนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยการใช้ผลึกหยวน 20,000 ชิ้นซื้อแผ่นหยกสีดำที่ไร้ประโยชน์ถือเป็นเรื่องโง่เขลามากจริงๆเป็นที่ชัดเจนว่าองค์ชายโจหยวนถูกหลอกโดยฉีห่าวโจหยวนไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้างสั่งให้ลู่เทียซานจ่ายเงินขณะที่เขาหยิบแผ่นหยกสีดำขึ้นมาเขา ไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งใดเลยแม้ว่าจะมองด้วยวิธีใดก็ตามจึงส่งมันให้กับเยาเยาขณะที่เขาพึมพำเบาๆว่า มันคุ้มค่าไหมเนี่ย ความจริงก็คือแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยังรู้สึกโง่เขลาแต่เขาก็ยังคงซื้อมันเพราะเขาเชื่อใจในการตัดสินใจของเยาเยา ผลึกหยวนจำนวน 20,000 ชิ้นนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆขนาดผู้เชี่ยวชาญระดับสภาวะหล่อเลี้ยงพลังซึ่งมีผลึกหยวนจำนวน1 หรือ 20,000 ชิ้นหลังจากทำงานอย่างหนักมาหลายปีนั้นก็ถือว่าร่ำรวยแล้วในส่วนขององค์ชายโจหยวนเงินออมหลายปีของเขาเท่ากับผลึกหยวน 50,000 ชิ้นเท่านั้นซึ่งก็คือเกือบครึ่งหนึ่งถูกใช้ไปในช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเยาเยาจับแผ่นหยกด้วยมืออย่างเบามือขณะที่เขาสังเกตลวดลายโบราณบนแผ่นหยกนางก็หัวเราะและตอบว่า เจ้าจะได้รู้ภายหลังว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ โจหยวนทำได้เพียงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ในขณะนี้ราชาพิษดำได้เดินเข้ามาดวงตาของเขาจ้องไปที่โจหยวนขณะที่พลังหยวนสีดำไหลเวียนไปทั่วร่างกายเว่ยชางหลางก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวดวงตาของเขาเฝ้าระวังจ้องมองไปที่ราชาพิษดำ ราชาพิษดำเหลือบมองเว่ยชางหลางก่อนจะหันไปหาโจหยวนในขณะที่เสียงแหบพร่าของเขาได้ดังขึ้น เจ้าเป็นองค์ชายแห่งจักรวรรดิต้าโจใช่ไหม ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถกำจัดพิษมารของข้าได้ เห็นได้ชัดว่าเขารู้ข่าวจากฉีห่าวว่าโจหยวนได้ล้างพิษในร่างกายของเว่ยปินไปแล้ว พิษมารนั่นก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยการทำให้เป็นกลางก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่สีหน้าของโจหยวนสงบนิ่งดวงตาของราชาพิษดำเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย เจ้าเด็กคนนี้ด้วยรอยยิ้มอันชั่วร้ายเขากล่าวว่า เจ้าอย่าได้มั่นใจให้มากนักเพียงเพราะเว่ยชางหลางกำลังปกป้องเจ้าอยู่ เขาเหลือบมองเว่ยชางหลางอย่างเฉียบขาดและกล่าวต่อ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังได้รับความเดือดร้อนจากมือของข้าไม่น้อย ข้ากลัวว่าเจ้า จะเดิมพันผิดฝั่งแล้วในครั้งนี้ ใบหน้าของเว่ยชางหลางเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยความโกรธพิษมารของราชาพิษดำนั้นจัดการได้ยากมากเนื่องจากธรรมชาติที่เป็นพิษของมันมันจึงทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานและยังส่งผลกระทบต่อเว่ยปินอีกด้วยราชาพิษดำยิ้ม หนูน้อย จวนฉีสัญญาว่าจะมอบเมือง3 เมืองให้แก่ข้าหลังจากทำภารกิจนี้เสร็จ หากเจ้ามอบเมืองให้แก่ข้า6 เมือง ข้าจะช่วยเจ้าแทน เมื่อได้ยินข้อเสนอนี้ความโกรธก็ฉายชัดในดวงตาของโจหยวนแววตาของเขาดูเย็นชาและมองไปที่ฉีห่าวไม่คิดว่าไอ้สารเลวคนนี้จะกล้าตกลงมอบดินแดนของต้าโจ อย่างไรก็ตามฉีห่าวทำเพียงแค่ยิ้มอย่างไม่ใส่ใจโจหยวนละสายตาและกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แม่ทัพเว่ยอยู่กับข้าก็เพียงพอแล้ว ส่วนดินแดนของจักรวรรดิต้าโจ ใครก็ตามที่กล้าหวังส่วนแบ่ง มันจะต้องถูกสังหารให้หมดสิ้น ราชาพิษดำตกตะลึง ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะและชี้ไปที่โจหยวน เจ้าเด็กคนนี้ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ยอดเยี่ยมมาก ภาวนาให้เจ้าอย่าได้ตกอยู่ในมือของข้า เพราะข้าอยากริมรสองค์ชายแห่งเมืองต้าโจ เมื่อข้าได้เอาไปต้มจริงๆ ถ้าเป็นข้าจะไม่เสียเวลาต้มเจ้าด้วยซ้ำ แค่สับครั้งเดียวก็ตัดหัวสุนัขของเจ้าออกไปได้แล้ว โจหยวนเผยด้วยรอยยิ้มเย็นชา ข้างๆฉีห่าวหัวเราะเยาะเย้ยและเตรียมที่จะกล่าว ส่วนสวาตระกูลฉี ชะตากรรมของเจ้าก็จะเป็นเช่นเดียวกัน หากเจ้ามาอยู่ในน้ำมือของข้า อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ฉีห่าวจะได้กล่าวอะไร สายตาเย็นชาของโจหยวนก็กวาดมองไปที่เขา ความจริงที่ว่าลูกสวาคนนี้ได้ใช้ดินแดนของต้าโจเป็นข้อแลกเปลี่ยน ทำให้โจหยวนโกรธแค้นขึ้นมากไปอีก หากฉีห่าวมาอยู่ในมือของโจหยวน เขาคงจะไม่มีความเมตตาใดๆ สวาตระกูลฉีหรือ ฉีห่าวตกตะลึง ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ระเบิดความโกรธออกมาและกล่าวอย่างเย็นชา โจหยวน เจ้ากล้ากล่าวกับข้าแบบนี้เลยเหรอ โจหยวนโต้กลับ สิ่งเดียวในตอนนี้ก็คือ เจ้ามันเป็นกบฏ ฉีห่าวยิ้มอย่างโกรธเคือง เจ้าคิดว่าเจ้าเก่งกาจมากหรือไง เจ้ายังไม่ถึงขั้นสภาวะหล่อเลี้ยงพลังด้วยซ้ำ แต่เจ้ากลับกล้ากล่าวหากับข้าเช่นนี้ หากไม่มีใครปกป้องเจ้า ข้าคงฆ่าเจ้าเสียซะตรงนี้ไปแล้ว เขาเป็นผู้มีพลังสภาวะหล่อเลี้ยงพลังขั้นสูงอย่างแท้จริง ในขณะที่โจหยวนสามารถปลดเส้นลมปราณได้เพียง7เส้นเท่านั้น การจะสังหารโจหยวนนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายยิ่งนัก แล้วจะได้รู้กันเมื่อถึงเวลา เราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นคนฆ่าใคร น้ำเสียงของโจหยวนยังคงไร้ความรู้สึก เมื่อเขาไปถึงขั้นสภาวะหล่อเลี้ยงพลังแล้ว แม้จะไม่มีคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษขั้นแรก เขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวฉีห่าว หากเขาใช้พลังจิตวิญญาณและอักขระหยวน สีหน้าของฉีห่าวมืดมนลงหลังจากได้ยินคำกล่าวของโจหยวน ฉีห่าวรู้ดีว่าการเปรียบเทียบว่าลิ้นใครคมกว่ากันนั้นไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเขาจึงมองโจหยวนด้วยสายตาเย็นชา ก่อนที่จะโบกมือขณะที่เขาหันหลัง และจากไปพร้อมกับราชาพิษดำ โจหยวนเฝ้าดูพวกเขาจากไป ในขณะที่สีหน้าของเขาเคร่งขรึม แม้ว่าจะเอาชนะพวกเขาได้ด้วยคำกล่าว แต่ถ้าได้ปะทะกันก็คงไม่ง่ายอย่างวันนี้ ศัตรูที่สร้างความลำบากใจให้พวกเรามากที่สุดก็คือราชาพิษดำ ที่แม้แต่แม่ทัพเว่ยเองก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องคิดหาวิธีการจัดการกับพิษมารของราชาพิษดำ ไม่เช่นนั้น สถานการณ์คงเลวร้าย ถ้าเกิดเรื่องเลวร้ายกับแม่ทัพเว่ยขึ้นมา ดวงตาโจหยวนกระพริบด้วยความคิด ในที่สุดเขาก็หันไปมองยาวๆและยิ้มออกมา หวังว่าผลึกหยวน 20,000 ชิ้นนั้นจะไม่สูญเปล่า เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 41 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหความสนุกมักจบไวเสมอจริงๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ